สวัสดีครับ FC รันคนฮักหวยนะครับ ก็ แนวทางฮานอยวันนี้วันที่ 11 วันอังคารนะครับ ก็มีมาฝาก เช่นเดิมเนาะ เมื่อวานฮานอยให้วิ่งรูด 5 กับ 6 ไป โอ้โห 6 วิ่งกระจายเลยครับ ถ้าใครรูด 6 เนาะเมื่อวานก็น่าจะปังเยอะตัว เจาะของผมเมื่อวานเข้าแค่ตัวเดียวเนาะก็เข้าไปที่06 6006 เนาะ เข้ารอบ VIP แต่ว่าตัวเจาะ มีอะไรบ้างเมื่อวานทั้ง16 36เข้าโอ้โหเยอะมากเลยนะ6ตัวเจาะเข้าแค่60เนาะวันนี้ก็มาดูกันใหม่นะ วันนี้ฮานอย เดี๋ยวจับให้แบบเน้นๆวันนี้ผมให้รูดไปที่3กับ4นะ เลขในตารางอ้าวจับวิ่งรูดได้เนาะ3 4อะไรอีก6 6 7 3 4 6 7แล้วก็5อีกตัวหนึ่งเนาะ3 4 5 6 7นะให้แค่5ตัวน้องวันนี้ สำหรับวันนี้ ตัวเจาะของผมก็ให้3 4 3 5 3 6 3 7นะแล้วก็มี4 5 4 6 4 7 1 2 3 4 5 6 7นะ7ชุดพอชุด3ตัวนะชุด3ตัว ให้4 3 6นี่ไงเลขลาวเมื่อวานให้ไปเลย36วันนี้6น่าจะเดินต่อไหม7 4 6เน้น6ไปเลยนะ3 6 4 6วิ่ง3กับ4ก็น่าจะ ประมาณนี้ตัวที่ผมชอบก็จะมี3 4ก็จะมี3 6นี่ที่ผมชอบนะ3 6 4 6นะ แล้วก็3 4ชุดหนึ่ง นะชุด ตัวที่ผมเน้น3 4 3 6 4 6แล้วก็จะมี อะไรนะ4 6 3 4เพิ่ม3 5ไปอีกตัวหนึ่งนะ3 5โอเคครับ4ชุดที่เน้นตัวนั้นนอกนั้นก็เป็นตัวรองลงนะ นี่เลข5ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สำหรับแนวทางก็ มี มาฝากประมาณนี้นะครับเช่นเดิมนะครับเน้น พิเศษ ปกติแล้วก็ รอบวีนะ ของผมสำหรับน้อยผมนะก็เน้น3น้อยเหมือนเดิมนะ ครับแนวทางก็นำไปพิจารณาก็แล้วกัน มีเข้ามีหลุดนะ ใครไม่ชอบก็ดู ผ่านๆก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม